สวดเจริญพระพุทธมนต์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ร่วมกันนะจ๊ะ เดี๋ยวรอคอยความพร้อมสักครู่หนึ่ง แปดอสงไขยกำไรแสนมหากัปอีกเท่าหนึ่งพระพุทธเจ้า เกิดมาหลายภพหลายชาติเสวยพระชาติสำคัญสำคัญเนี่ย10 ชาติก่อนที่จะมา10 ชาตินั้นเกิดมาไม่รู้กี่ชาติกี่ภพกี่ชาติ เพราะฉะนั้นแสดงว่าที่บอกว่าสีอานพระศรีอานไม่มี ยังไม่มีหรอก ถ้าบอกว่ามีแสดงว่าเราไม่เชื่อพระพุทธศาสนา เรานอกเหนือคำสอนแล้ว ในพระกัปนี้มีพระเจ้า5 พระองค์เราจึงเรียกว่า ภัทรกัปคือกัปที่เจริญปกติแล้วกัปหนึ่งมันจะมีพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งสององค์
เกินละ
แต่ภัทรกัปนี้มี5 พระองค์กะกุสันโธ โกนาคมโนกัสสโปโคตโม
จับรางวัลได้เลยนะครับ
สีอริยเมตไตโย5 องค์นะเพราะฉะนั้น ยุคนี้ของเราอยู่ในยุคของพระโคดมก็คือโคตโม องค์ที่4พระพุทธศาสนาเรา
จากนี้มา
จับมาฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
มีศาสนาเกิดขึ้น
ชอบเลยเลย
เรื่อยๆไม่ใช่องค์เดียวอยู่ยั้งยืนยงนะ
อันเดียว
ได้
ไม่ใช่ว่าพระพุทธเจ้าองค์เดียวอยู่ยั้งยืนยงไปชั่วกัปชั่วกัล
เลือกได้เลยครับ
อันเดียวอันเดียวอันเดียวแล้ว
ต้องมียุคของพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นเหมือนกัน
เอาไหนครับเอาลูกไหนเอาลูกไหนเอาไข่ลูกไหน
มียุคเจริญ
มีไข่ลูกไข่
ยุคเจริญก็มียุคเสื่อมก็มี
เอาไข่
ต่อไป
เป็นของเล่นเลย
หยิบก่อน
ช่วงชิงกัน
เดี๋ยวแล้วหยิบให้พระอาจารย์แล้วหยิบ
คำสุภาษิต
เอาลูกไหนลูกเอาลูกไหนอ่ะไหนหยิบให้พระอาจารย์
คนไทย บอกว่า
หยิบก่อนลูกเดียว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 
หยิบมาเลยหยิบเลย
ขอพระอาจารย์ขอพระอาจารย์ขอลูก
นอนนอน
พระอาจารย์ขอแล้วพระอาจารย์ขอแล้ว พระอาจารย์ขอแล้วพระอาจารย์ขอ นี่ขอลูกนึงขอลูกนึงหยิบก่อนหยิบก่อนหยิบก่อนแล้วหยิบก่อนหยิบก่อนนี่ไงหยิบแบบนี้
มีคำพูด
เอาไหนลูกอ่ะ เอาไหนเอาลูกไหนเอาลูกไหน
จะเข้าไม่ได้นะลูกจะเข้าไม่ได้นะ
เอาลูกไหน เอาลูกไหนเอาลูกไหนเอาลูก
ลูกเดียวลูกเดียวลูก
ขอ
เอาลูกสุดท้ายลูกสุดท้ายก็ได้ ลูกสุดท้าย
มา
น้องนนท์
ก็ไปฝากมาเล็กเลี้ยง
ขอลูกนึง
เลี้ยงหมา
เอาลูกนึงเอาลูกนึงเอาลูกนึง
ได้แล้วของมัน
ให้พระอาจารย์
เมื่อกี้ว่าอะไรนะ
เอา
พูดอะไรนะ สุภาษิตบุรีรัมย์ใช่ไหม
นี่อะไรอ่ะคุณได้ขนม
นนท์ได้ขนม
ได้ขนม
นี่เลย
ภาษาบุรีรัมย์บอกว่า
โอ้ย
ขอบคุณครับ
สนุก
ขอบคุณครับ
นี่ให้ได้ขนม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
ของหนูของหนู
ครับผม
หยิบขนมมาลูกหยิบขนมมา
กินปู
ไม่
ไม่ได้นะลูก
จะเข้าไม่ได้นะลูก
กิ้งก่าเป็นแย้เนี่ย คนจะกลับตาลปัตร
เป็นพยาบาลพระอาจารย์ครับเป็นพยาบาล
คำว่ากลับตาลปัตรผู้หญิงเป็นผู้ชายผู้ชายเป็นผู้หญิง
อยู่ตรงไหนหลวงพี่
กิริยามารยาทหรือจริตของผู้ชายผู้หญิงมันจะเกงขายาวหรือใส่ผ้าถุงไปห้างนะว่านี่มันบ้า อายต้องทำไงใส่สั้นๆ สั้นเสมอหูแล้วก็ว่ากันไป เนี่ย มันจะกลับตาลปัตร จิ้งจ่าจะเป็นแย้แย้จะเป็นจิ้งจ่าเขาบอกว่ามันจะกลับกันตาลปัตรผู้หญิงจะอยากเป็นผู้ชายผู้ชายอยากเป็นผู้หญิงผู้ชายแทนที่จะไว้ผมสั้นก็ไว้ยาวๆผู้หญิงแหมผู้หญิงมั่นตัดผมสั้นก็เลย นะมันไม่มีนะ อันนี้เรียกว่าคำที่หนึ่ง จิ้งจ่ามันไม่มั่นคง
ใส่ตู้ก่อน
ที่กับใด เนี่ยที่สำคัญ ข้อที่สี่ไสรละออกับใดแปลว่าสาวสวย ไสรแปลว่า ผู้หญิงสาว ละออแปลว่าสวย ไสรละออสาวสวยเนี่ย มันเกิดประใดแปลว่าไม่มีผัว หาผัวไม่ได้ ความหมายคือไม่คนสวยไม่มีสามีถามว่าทำไมไม่มีสามีมันเป็นอุปมาธรรมว่าคนในสมัยปัจจุบันหรืออนาคตการข้างหน้า เป็นคนที่ขาดศีลขาดธรรม ไม่หนักแน่นในคุณงามความดีในคุณธรรมจริยธรรมแต่ไม่ใช่ญาติโยมที่มาเล่นกันอยู่มาสวดมนต์สร้างบารมีกันนะ คนในสมัยปัจจุบันและอนาคตจะเป็นคนที่ ขาดศีลขาดธรรมเปรียบเสมือน อะไรเปรียบเสมือนสาวสวยที่ไม่มีสามีที่ดี กันเองลดได้ให้ลดให้5 นาที นะตอนนี้พระคุณเจ้าที่ได้ยินเสียงแล้วทั้งของเราแล้วก็เสียงจากเครื่องกระจายเสียงนี้ก็อาราธนานิมนต์ทุกรูปเข้าประจำยังอาสนะสงฆ์แล้วก็ในภายในอุโบสถถ้าพร้อมแล้วจะได้เริ่ม สาธยาย เริ่มสาธยายพระธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร นิมนต์ขึ้นประจำกันเลยครับ ตามลำดับพร้อมเมื่อไหร่ค่อยว่ากัน นิมนต์พระคุณเจ้าขึ้นประจำอาสนะสงฆ์ มาให้ญาติโยมได้ทัศนาได้เห็นก็ถือว่าเป็นบุญตา นะพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาเป็นบุญเป็น มงคลสำหรับญาติโยมทั้งหลายนะจ๊ะ ในโบสถพร้อมนะแจ้งด้วยในเจ้าหน้าที่เพราะว่าจะได้ลดใช้เสียงทางนี้ สวดเสร็จก็จะเป็นหน้าที่ของพระอาจารย์พระมหาสมัยคุณธรรมโมจะได้ ประจำจุดนี้เพื่อจะนำญาติโยมทั้งหลาย กล่าวคำอธิษฐานแล้วก็ เจริญสมาธิภาวนาต้อนรับเป็นสัญญาร่วมกันว่าให้ทางโน้นยกมือขึ้นทางนี้งดใช้เสียงเพื่อจะเริ่มกัน สวดเจริญพระพุทธมนต์ข้ามปี